ตระหง่านตั้งสูงเด่นเห็นสง่า พุทธคยาเจดีย์สุรีส่อง สะท้อนแสงเรื่อเรืองยิ่งรังรอง งามผุดผ่องพรรณรายหายมืดมน เป็นแหล่งรวมศรัทธาทั่วสารทิศ ทุกดวงจิตแจ่มใสไม่หมองหม่น เมื่อมาถึงทุกคลายหายกังวล สาธุชนก้มกราบซาบซึ้งสวง ประดุจดาวดวงเด่นจรัสแสง ธรรมจำแลงจากแดนสุธาสวง มาสถิตอยู่บนโลกเศร้าโศกปวง พลันลาล่วงเลือนลับไม่กลับมา พุทธคยาเจดีย์ศรีสถาน แหล่งสุขสารสงบพบหรรษา อบอวลด้วยพุทธคุณอุ่นชีวา อยู่นำทางศรัทธาสาธุชน พุทธคยาสถานที่ปัจจุบันเป็นภาคพื้นอยู่ต่ำกว่าภาคพื้นปกติ เหมือนแหล่งหลุมขนาดใหญ่ เนื่องจากผ่านระยะเวลามายาวนานกว่า สองพัน ปี ดินและตะกอนจากแม่น้ำจึงทับถม จนพื้นที่ในบริเวณนี้สูงขึ้นกว่าในสมัยพุทธกาลหลายเมตร ชาวพุทธผู้ประสงค์ไปนมัสการสังเวชนียสถานแห่งนี้ ต้องเดินลงบันไดกว่าหลายสิบขั้น เพื่อถึงระดับพื้นดินเดิม ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งพุทธสถานโบราณแห่งนี้ พุทธคยาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และมีถาวรวัตถุที่สำคัญสำคัญที่ชาวพุทธนิยมไปสักการะคือ พระมหาโพธิเจดีย์ อนุสรณ์สถานแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลักษณะเป็นพระมหาเจดีย์สี่เหลี่ยม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฟุต วัดโดยรอบฐานได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเก้า เมตร ภายในประดิษฐานพระพุทธเมตตา พระพุทธรูปที่รอดพ้นจากการถูกทำลายของสสางกากษัตริย์ฮินดูแห่งรัฐเบงกอล พระพุทธรูปองค์นี้เป็นปางมารวิชัย ศิลปะปาละ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาสักการะของชาวพุทธทั่วทุกมุมโลก สำหรับความเป็นมาขององค์พระมหาโพธิเจดีย์นั้น พระเจ้าหุวิชกะ ทรงมีพระราชศรัทธาสร้างถวายเป็นพุทธบูชาก่อน ประมาณปีพุทธศักราช หกร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชาของพุทธบริษัท สร้างเป็นเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมทรงรี สวยงาม ติดกับพระแท่นวัชระอาสน์ทางทิศตะวันออก มีสองชั้น โดยชั้นล่างเป็นสถานที่กราบนมัสการ และชั้นบนเป็นที่เจริญภาวนา ลักษณะของพระมหาโพธิเจดีย์มีเอกลักษณ์เฉพาะ ตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์ของมหาโพธิมณฑลมากว่า สองพัน ปี ในบางช่วงพระราชาแห่งแคว้นต่างๆ ได้เข้ามาทำนุบำรุงอยู่เสมอ และได้รับการอนุรักษ์รักษาจากชาวพุทธมาโดยตลอด แต่กลับขาดช่วงตอนไปเมื่อพันกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากแผ่นดินอินเดียบริเวณทางแถบนี้ถูกสงครามคุกคาม และความเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนาเอง พุทธคยาจึงถูกปล่อยทิ้งรกร้างว่างเปล่า จนถูกชาวฮินดูเข้ามาครอบครอง แปลงมหาโพธิเจดีย์เป็นเทวสถานของตนไป โดยเหตุการณ์ที่พุทธคยาถูกชาวฮินดูครอบครองนั้น เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม จากการที่นักบวชฮินดูชื่อโคเสนคะมันดิคี ได้เดินทางมาถึงพุทธคยา ก่อตั้งสำนักเล็กบริเวณใกล้กับพระมหาโพธิเจดีย์ เมื่ออยู่ไปนานๆเข้าก็ครอบครองกลายเป็นเจ้าของสถานที่ไปโดยปริยาย มีผู้กล่าวว่า นักบวชมหันกลุ่มนี้แท้ที่จริงก็คือนักธุรกิจการค้าที่มาในรูปของนักบวช ร่ำรวยติดอันดับมหาเศรษฐีหนึ่งในห้าของรัฐพิหารเลยทีเดียว ผู้นำของมหารองค์ที่สิบห้าในปัจจุบันมีการสืบทอดมาตั้งแต่โคเสนมันดิคี การที่กลุ่มนักบวชมหันเข้ามาครอบครองพุทธคยานี้ก็ไม่ได้ดูแลพุทธคยาแต่อย่างไรเลย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระเจ้ามินดง กษัตริย์แห่งพม่า ได้ส่งคณะทูตมายังอินเดียเพื่อขอบูรณะปฏิสังขรณ์พระมหาเจดีย์ และจัดการบางประการเพื่อดูแลรักษาพุทธสถานแห่งนี้ เมื่อได้รับความยินยอมจากพวกนักบวชมหันและรัฐบาลอินเดียแล้ว จึงเริ่มทำการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างจริงจัง ทางรัฐบาลอินเดียก็ส่งนายพลเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม กับดอกเตอร์ราเชนทรราละมิตร เข้าเป็นผู้ดูแลกำกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ หลังจากนั้นคณะผู้แทนจากพม่าก็จำเป็นต้องเดินทางกลับ ทางรัฐบาลอินเดียจึงรับงานสานต่อบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งหมดจนเสร็จบริบูรณ์ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ด กว่าจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตามที่เห็นนี้ ก็ใช้เวลายาวนานถึง สิบ ปีทีเดียว เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย รัฐบาลอินเดีย โดยการนำของพระท่านศรีเยาวหรรานเนรู นายกรัฐมนตรีคนแรกของอินเดีย ได้ทำการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี วิสาขบูชา โดยเชิญชวนประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาทั่วโลก มาสร้างวัดไว้ในดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ ประเทศไทยโดยการนำของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ได้ตอบรับและดำเนินการสร้างวัดเป็นชาติแรก รวมถึงประเทศชาวพุทธอื่นๆ เช่น ญี่ปุ่น พม่า เกาหลี จีน ศรีลังกา ทิเบต ก็ได้ดำเนินการสร้างวัดต่อมาตามลำดับ และรัฐบาลอินเดียก็ได้มีส่วนร่วมสำคัญทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พุทธคยาอย่างต่อเนื่อง จนมีสภาพดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน